สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ จากกรณีเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2564 เวลา 13 นาฬิกา นายสิทธาเบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้ม ได้พานายชัยพลวิภา หรือลุงพล ที่วันนี้ใส่สูท ผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ และนางสมพรหลาโพ หรือป้าแตน เข้าพบนายศิระ เจนจาคะ ประธานกรรมาธิการกฎหมาย การยุติธรรม และสิทธิมนุษยชน เพื่อให้ตรวจสอบกรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจ ยื่นคำร้องต่อศาลจังหวัดมุกดาหาร เป็นเท็จ เพื่อออกหมายจับลุงพล และเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อกลั่นแกล้งลุงพลให้ได้รับความอับอายจากการควบคุมตัวที่เกินกว่าเหตุ อีกทั้งนี้ นายสิทธาขอให้กรรมาธิการตรวจสอบการออกหมายจับที่อ้างว่านายชัยพลมีพฤติกรรมหลบหนี ทั้งที่นายชัยพลไม่ได้หลบหนีไปไหน รวมทั้งให้ตรวจสอบกรณีที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พยายามทำให้นายชัยพลเกิดความอับอาย ด้วยการจับกุมนายชัยพลที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ขณะที่นายชัยพลกำลังเข้ามอบตัว ซึ่งในวันที่จะพิจารณาขอปล่อยตัวชั่วคราว ตำรวจมาเชิญพยานให้มาให้ถ้อยคำกับศาลในลักษณะว่านายชัยพลจะมีการข่มขู่พยาน ทั้งที่ไม่มีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นแน่นอน ซึ่งมองว่าเจ้าพนักงานกำลังเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไม่เป็นธรรมต่อนายชัยพล นายศิระกล่าวว่าตนจับพฤติกรรมของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ในขณะที่ลงพื้นที่บ้านกกอกว่า เคยประกาศว่าจะจับผู้ร้ายให้ได้ภายใน1 ปี และก็ประจวบเหมาะพอดี ว่าการออกหมายจับครั้งนี้ครบ1 ปีพอดี จึงตั้งข้อสังเกตเป็นความบังเอิญ หรือมีการกดดันเจ้าหน้าที่หรือไม่ โดยในวันเสาร์ที่ 12 มิถุนายน 2563 ตนเองและกรรมาธิการจะลงพื้นที่ไปยังบ้านกกอกเพื่อพบกับแม่ของน้องชมพู่ และเจ้าพนักงานสอบสวน เพื่อสอบถามว่า ถูกกดดัน ในการทำคดีหรือไม่ พร้อมฝากถึงแม่น้องชมพู่ว่า อย่าให้ใครคนใดคนหนึ่งมาปิดช่องทาง และ โอกาสจะได้รับความช่วยเหลือด้านความยุติธรรม เพราะทราบว่า มีความพยายามจากนายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ กีดกัน ไม่ให้ตนเองลงพื้นที่ ไปพบกับแม่น้องชมพู่ เพราะนายอัจฉริยะ บอกตนเองว่า หากจะเดินทางไปหาแม่น้องชมพู่ จะต้องไปขออนุญาตนายอัจฉริยะก่อน ซึ่งตนก็สงสัยว่า นายอัจฉริยะเป็นใคร นายศิระยืนยันว่าการให้นายชัยพล เดินทางมายื่นหนังสือ ในวันที่ 9 มิถุนายน ไม่มีประเด็น ทางการเมืองเพื่อกลบกระแสข่าวการพิจารณาพรก.กู้เงิน 500,000 ล้านบาท เพียงแต่นัดหมายล่วงหน้าไว้แล้ว และวันนี้ กรรมาธิการ ยังไม่ได้รับเรื่องไว้พิจารณา แต่จะนำคำร้องนี้ไปหารือร่วมกัน ภายในกรรมาธิการก่อน เพื่อขอมติ จากที่ประชุมก่อนว่า จะรับไว้พิจารณาหรือไม่ ตรวจสอบต่อหรือไม่ ทั้งนี้หลังจากยื่นหนังสือเสร็จ ป้าแตนได้นำผ้าทอมือของจังหวัดมุกดาหาร ให้นายชัยพล นำผ้าดังกล่าว ผูกเอวนายศิระ โดยระบุว่าเป็นของที่ระลึกมามอบให้กับนายศิระ บอกว่าไม่เกิน 3,000 บาท มอบให้ได้ เช่นเดียวกับนายศิระ ที่พูดติดตลกว่า ของชิ้นนี้ ไม่เกิน 3,000 บาทใช่หรือไม่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ทนายความและนายชัยพล เดินทางมาล่าช้ากว่ากำหนด 3 ชั่วโมง เนื่องจากตามกำหนดการเดิมทนายความและนายชัยพล แจ้งว่า จะเข้าพบคณะกรรมาธิการ ในเวลา 10 นาฬิกา แต่เหตุที่ล่าช้า เนื่องจากไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับประทานอาหารที่จังหวัดสมุทรสาคร ก่อนจะเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วจึงเดินทางมายังรัฐสภา เมื่อถามว่าการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยในคดีนี้ได้หรือไม่ ทนายความกล่าวว่า ไม่ได้คิดถึงขนาดนั้น แต่เป็นเพียงความเชื่อของคนไทย และครั้งแรกจะสักการะศาลหลักเมืองในกรุงเทพมหานคร แต่พบว่าปิดให้เข้าเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 จึงเปลี่ยนไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จังหวัดสมุทรสาครแทน ทำให้ต้องเลื่อนนัด และได้แจ้งมาทางผู้ใหญ่เรียบร้อยแล้ว จากการเข้าไปยื่นหนังสือดังกล่าว ล่าสุด ผลปรากฏว่า กรรมาธิการกฎหมาย สภาผู้แทนราษฎร ไม่รับพิจารณาคำร้องลุงพล ทนายความ กรรมาธิการกฎหมาย ของคุณศิระเจนจาคะ มีมติเสียงข้างมาก ยกคำร้องของลุงพลกับทนายความ กรณีตำรวจ ยื่นคำร้องต่อศาล ฟ้องเท็จให้ศาลออกหมายจับ กลั่นแกล้งให้ได้รับความอับอาย โดยกรรมาธิการแจ้งว่า เรื่องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมของศาลและศาลจังหวัดมุกดาหาร ได้พิจารณาคำร้องแล้ว ไม่สามารถเข้าไปก้าวล่วงได้ ใบแจ้งข่าว คณะกรรมาธิการการกฎหมาย การยุติธรรม และสิทธิมนุษยชน สภาผู้แทนราษฎร คณะกรรมาธิการการกฎหมาย การยุติธรรม และสิทธิมนุษยชน ได้มีการประชุมครั้งที่ 66 วันพุธที่ 16 มิถุนายน 2564 เพื่อพิจารณาศึกษาเรื่องต่างๆ โดยสามารถสรุปสาระสำคัญได้ดังนี้ 1. พิจารณาลงมติ เรื่องร้องเรียน ขอให้มีการเชิญประธานศาลฎีกา เข้าชี้แจง กรณีข่าวลือ เรื่องการแทรกแซงจากบุคคลภายนอก ที่กำลังแพร่หลายในโลกโซเชียลมีเดีย ของนายลังสีมัน โรม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร คณะกรรมาธิการเห็นว่าการจะเรียกประธานศาลฎีกา หรือผู้แทนเข้าร่วมประชุม แสดงความเห็น และเรียกเอกสารจากประธานศาลฎีกา ตามกรณีข่าวลือข้างต้นนั้น เป็นการสุ่มเสี่ยงที่จะเป็นการขัดต่อมาตรา 129 วรรค 4 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย จึงมีมติเสียงข้างมาก ว่าไม่เชิญประธานศาลฎีกาเข้ามาชี้แจงดังกล่าว 2. พิจารณาลงมติ เรื่องร้องเรียนขอให้ตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและเจ้าพนักงานตำรวจที่เกี่ยวข้องในกรณีของนายชัยพลวิภา คณะกรรมาธิการ โดยมติเสียงข้างมากเห็นว่าเรื่องดังกล่าวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมในชั้นศาลแล้ว และศาลจังหวัดมุกดาหารได้มีการพิจารณาคำร้องตามปัญหาของเรื่องร้องเรียนดังกล่าว แล้วคณะกรรมาธิการจึงไม่อาจก้าวล่วงอำนาจของศาลยุติธรรมได้ ส่วนประเด็นเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งอาจมีการประพฤติมิชอบหรือไม่อย่างไรนั้น เห็นว่าประเด็นดังกล่าวอยู่ในหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบโดยมติเสียงข้างมาก จึงเห็นควรส่งเรื่องให้คณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบพิจารณาศึกษาต่อไป 3. พิจารณาศึกษากระบวนการพิจารณาตามอำนาจหน้าที่ของหน่วยงานกรณีเจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่หรือกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการหรือความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรมกรณีเรื่องร้องเรียนของนางพรทิพา เจตมหันต์คณะกรรมาธิการโดยมติเสียงข้างมากเห็นควรให้เลื่อนการพิจารณาออกไปก่อน